สวัสดีครับ ผมชาวจิรายุประสมุทรสวนเจริญผลบ้านแพ้วครับ ตรงนี้พื้นที่ประมาณสิบกว่าไร่ครับปลูกสายพันธุ์ไว้มะละกาครับ ตั้งแต่เริ่มจำความได้ตั้งแต่เด็กๆครับมาประมาณสี่สิบกว่าปีครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ตาครับมารุ่นพ่อแล้วก็มาสู่รุ่นผมประมาณรุ่นที่สามครับคือเริ่มแรกอ่ะเราจะมีหน้าที่ทำการผลิต แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อที่สวน แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ระบาดรุนแรงและผลผลิตเราเนี่ย มันมีปัญหาไม่สามารถส่งออกได้ ก็เลยคิดกับเพื่อนมาช่วยกันทำคอนเทนต์กระตุ้นการขาย แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากฐานลูกค้านั่นแหละครับที่แนะนำทำไมไม่ทำเป็นสวนเปิด คือจากเขาซื้อจากออนไลน์เราไป แล้วก็ขอให้เราเปิดเพื่อที่เขาจะมาท่องเที่ยว พอเปิดก็มีกระแสตอบรับที่ดีครับ ค่าบริการไม่ได้คิดครับ คือเข้ามาชมเข้ามาเที่ยวสวนได้ฟรี แต่เราคิดแค่ค่าผลผลิตที่เขาเข้ามาตัดเอง แล้วก็เราจำหน่ายออกแค่นั้น ถ้าเข้ามาตัดเองคือขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท แต่ให้เขาเข้ามาเลือกชมวิถีการตัดหรือว่าเข้ามาเลือกดูสดๆจากต้นเองครับ ถ้าไม่เข้าใจเราก็จะสอนตั้งแต่เริ่มเข้ามาว่าต้องเลือกแบบไหนอะไรยังไงครับ สีที่จะสมบูรณ์นี่คือเริ่มเริ่มแต้มเหลืองแล้วครับ แล้วก็ช่อช่อก็จะไม่ไม่ใหญ่จนเกินไป ที่เหมาะสำหรับรับประทานครับ ตอนนี้เราเราตัดตรงตรงขั้วเนี่ยครับ ขั้วที่ลงมาจากอ่ากิ่ง อืม เราคิดเป็นเฉลี่ยต่อหนึ่งมีดนะครับ ก็จะประมาณสามไร่สิบตันถึงยี่สิบตัน ถ้าปีหนึ่งมันได้สามครั้งได้ประมาณสามสิบโลกำลังสวย การปลูกองุ่นเนี่ยต้องใช้ความละเอียดอ่อน คือเราต้องพยายามตามดูว่าเกิดปัญหาต่อโรคอะไรกวนบ้าง คือเราต้องต้องต้องใช้วิธีสังเกตครับ ขยายพันธุ์จากใช้ปลูกด้วยตาครับ การติดตาเสียบตาครับ ใช้ตอป่า แล้วก็ใช้ตาจากต้นที่ว่าออกลูกไปแล้วเนี่ยครับ ตาที่เราคัดมามาเสียบต่อ จุดเด่นเหลือง สีรสชาติ ลูกทรงที่สวย เราก็จะเอาสายพันธุ์นั้นมาขยับขยายต่อ คัดให้มันดีขึ้น ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งนะครับ ก็จะประมาณหนึ่งปี จากหนึ่งปีจนสามารถตัดผลผลิตได้อีกสี่เดือนครับ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ปีหนึ่งสามารถจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณสองรอบถึงสามรอบ ง่ายๆคือการทำองุ่นเนี่ยคือขึ้นอยู่กับสภาพอากาศล้วนๆเลยครับ มันมันมีความเสี่ยงสูงทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันขึ้นอยู่กับระยะและก็ช่วงเวลาที่ผลผลิตเราว่ามันอยู่ในช่วงไหนเพราะว่าไม่งั้นสีสันเรื่องรสชาติมันก็จะไม่ได้ครับ
มันหวานจริงๆอยากให้ชิม อืมอืมสักนิด หวาน
Mmm, yummy.
ฝากสวนเจริญผลบ้านแพ้วใครที่เข้ามาเที่ยวสวนเปิดเชิงเกษตรยินดีต้อนรับ ท่านครับ
ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสารสาระเกษตร และคลิปใหม่ๆ ที่เกษตรกรก้าวหน้า